ยังรักเธอ
ชัดเลยรักเก่า รักเก่า
จริงเหรอ
รักเก่า
เหรอ
โอ้ my god แฟนเก่าแม่เหรอ
แฟนเก่าเหรอ
ยังรักเธอเนี่ยยังรักเธอเนี่ย
เหรอยังไง นี่ไง
เขา take care เราดีไหม
จับมือไหมจับมือไหมแบบดูหนังแล้วจับมือหรือเปล่า
เอางี้
พี่เขาจับมือหนงก่อนนะคะ
วันนี้นะครับเรายังอยู่กับคุณแกรนและคุณจันจินะครับที่มีเงินรางวัลสะสมอยู่ที่ 216,000 บาท พร้อมไหมสำหรับวันนี้
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับปรัศนีหมายเลข 4 ก็พร้อมอยู่แล้ว เช่นกัน กับคำจำกัดความที่ว่า เฮงเฮงปังปังรับตรุษจีน
เฮ้ย
เฮ้ย
หมอดูนะ หมอดูเปล่า
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีหมายเลข 4 ครับ
ต้องรวมอายุ
เอาละปรัศนีหมายเลข 4 แต่งชุดเต็มยศออกมาแบบนี้ออกมาทีเดียว 3 คนเลย คุณแกรนด์คุณจันจิ คิดว่าปรัศนีทั้ง 3 ท่านนี้อายุรวมกันเท่าไหร่ครับ
75
75 ปีครับคำตอบแรกของคุณครับ
คณะนี้เนี่ยเป็นในเชิดสิงโตที่ต้องบอกว่าดังมากๆใครที่จะต้องจองคิวเขาเนี่ยก็ต้องแบบรีบจอง
เขาชื่อคณะว่า
คณะ เชิดชัยชูเชิดชัยชู
เชิดชัยชู
บอกมันแบบว่ามันยากเชิดส่งไว้ ยากมากนะพี่ข้อนี้ยาก
เอาละสิไม่รู้สิ
เอาคนแรกเลยฝั่งซ้ายก่อนเลย พี่ฝั่งซ้ายเนี่ยชื่อคุณ
เป้
เนี่ยน่าจะดูเป็นรุ่นพี่สุดในสามคนนี้ ผมว่าพี่เป้มีน่าจะประมาณ38นะคุณก้านเนี่ยน่าจะ ประมาณ 35
38 35อ่ะ
พี่คนซ้ายสุด
น้องเวฟ
น้องเวฟน่าจะดูเด็กสุด32ครับ
105
3คนน่าจะเป็น3รุ่นเลย พี่เป้อายุเยอะสุดนะแต่ว่าไม่น่าถึง40แต่ว่าเป็นไปได้ที่ประมาณ3ปลาย39
39
คุณก้านเนี่ย30ต้นๆน่าจะประมาณ31ส่วนคุณเวฟเนี่ยเด็กเลยอายุ20แบบใบมหาลัยอ่ะ22
92คุณเอกกี้
คุณเป้38
38
คุณก้าน30
30
คุณเวฟ25
25 93
ว่างมาก
ใกล้กันมาก
แอร์ให้พี่เป้
92
แค่ 36ค่ะ
36
คุณก้าน 30
30
น้องเวฟ21ค่ะ
21รวมเป็น87คุณจันจีคุณแกรนคุณเหลือตัวช่วยอยู่คือความทรงจำกับเหตุการณ์จะเลือกใช้ตัวช่วยไหนกับ1ใน3ท่านนี้ไหม
เอาเหตุการณ์
เหตุการณ์ค่ะ
ใช้ตัวช่วยเหตุการณ์กับใครดี
พี่เป้แล้วกันค่ะ
ใช้คุณเป้ ธนาคารไทยพาณิชย์นำตู้ ATM มาใช้เป็นครั้งแรกในประเทศไทยในปีเดียวกันกับที่คุณเป้เกิดครับ
ลิศอะไรวะ
15 วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่75 ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
ปีอะไรวะลิศ
สมัยแม่ต้องเข้าไป
จะรู้เหรอคิดว่านี่เป็นสารานุกรมหรืออะไรฮะ
กดเปลี่ยนคำตอบ
จริงๆว่าพี่เป้น่าจะแบบ42อะไร
42
คุณก้านน่าจะประมาณแบบ35
35
น้องเวฟ10รู้สึกว่า10 16
อ่ะฉันเอาตามเธอ
รวมเป็น93 ปี ตอบถูกเป๊ะๆโบนัส 5,000 บาทแต่ถ้าตอบผิดข้อนี้โดนหักปีละ 10,000 บาทนะครับ ปรัศนีหมายเลข 4คุณ3คนอายุรวมกัน93 ปีใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่โดนหักปีละ 10,000 บาท 216,000 บาทจะเหลือเท่าไหร่มาลุ้นกันเลยครับ ไปแล้วครับ
หยุดสิคะหยุด
ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้วครับ
Oh my gosh
ไปอีกครับ
หยุด
ไปอีกครับหยุดแล้วครับ โดนหักไป 70,000 บาทแปลว่าผิดไป7 ปี สวัสดีทั้ง3ท่านครับขออนุญาตแนะนำตัวเริ่มจากคุณเป้ก่อนเลยครับ
ครับผมนายจิรพัฒน์วิไลพงศ์นะครับเป็นหัวหน้าคณะสิงโตมังกรทองลูกชัยมงคลครับ
คุณเป้อายุ
39 ครับ
39 ต่อไปครับคุณก้าน
สวัสดีครับผมณัฐวุฒิบุญสันครับ อายุ 29 ปีครับ
อุ้ยเกือบ
คุณ29 ปีอ่ะต่อไปคุณเว็บ
สวัสดีครับผมนายพันธวัฒน์มกรพันธ์ครับอายุ 18 ปีครับ
รวมกัน3คนอายุ 86 ปีครับ
ฉันใกล้เคียงเห็นไหม
เป้แนะนำตัวคุณเป็นเจ้าของคณะ
สิงโตมังกรทองลูกชัยมงคลครับ
โอ้โหคณะสิงโตนี้จุดเด่นของเราคืออะไรคุณเป้
จุดเด่นของคณะลูกชัยมงคลนะครับก็คือเป็นมังกรทองที่ส่วนหัวทำมาจากทองคำแท้ 100% และมีความยาวตอนนี้สถิติคือ 188 เมตร
ถือว่ายาวที่สุดไหม
ยาวที่สุดในประเทศไทยณปัจจุบันนี้ครับส่วนทางด้านสิงโตตอนนี้ก็คือเป็นสิงโต 12 สีมหามงคล และการแสดงพิเศษสุดก็คือเป็นการแสดงสิงโตกระโดดเสาดอกเหมยที่ทางทีมงานเรา ได้นำการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยภาคอีสาน มาควบคู่กับการแสดงสิงโตกระโดดเสาดอกเหมยคือเป็นเขาเรียกว่าศิลปะการแสดงร่วมสมัยกันครับ
พวกเราอยากเห็นเหลือเกินเว็บกระโดดไหวไหม
ไหวครับ
ไหวนะได้นะคุณเป้ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
คุณก้านไหวนะอ่ะงั้นไปดูโชว์จากคณะสิงโตลูกชัยมงคลเลยครับ และตอนนี้นะครับจันจิและแกรนนะครับมีเงินรางวัลสะสมเหลืออยู่ที่ 146,000 บาทเหลือปรัศนีอีก1ข้อจะตัดสินแล้วว่าเหลือเงินเท่าไหร่เล่นในรอบ End Game งั้นเราไปต่อกันที่ปรัศนีหมายเลข5กันเลยกับคำจำกัดความที่ว่า ยังรักเธอ
แฟนเก่าแม่เหรอ
แฟนเก่าเหรอ
งั้นเราไปต่อกันที่ปรัศนีหมายเลข5กันเลยกับคำจำกัดความที่ว่า ยังรักเธอ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีหมายเลข5กันเลยครับ และนี่คือโฉมหน้าของปรัศนีหมายเลข5นะครับคุณจันจีคุณแกรนเห็นหน้าสุภาพสตรีท่านนี้ครั้งแรกคิดว่าเธอคนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
38ค่ะ
38 ปีคำตอบแรกของคุณครับ ข้อนี้ผมจะถามสายสืบแค่3ท่าน
อะไรอ่ะ
ยกเว้นคุณเอกกี้คนเดียว
ทำไมอ่ะ
อ๋อเพราะว่าพี่เอกรู้จัก
แอร์รู้แล้วว่าสุภาพสตรีท่านนี้เนี่ย พี่เอกกี้นั่นแหละห้ามตอบเด็ดขาด
ชัดเลยรักเก่า
รักเก่าเหรอ
โอ้ my god แฟนเก่าแม่เหรอ
แฟนเก่าเหรอ
ยังรักเธอเนี่ยยังรักเธอเนี่ย
เหรอ
นี่ไง มาเนี่ย
แกล้งฉัน
สบตาสบตา
เราเป็นเพื่อนกัน เอ้า
เดี๋ยวเราปล่อยให้คุณเอกกี้เรียกว่าตั้งหลักสักนิดนึงก่อน
ผมรู้แล้ว
สายสืบท่านเดินคิดว่าปรัศนีท่านนี้อายุเท่าไหร่
แอร์ว่าแต่เลข4นั่นแหละแต่ว่าอาจจะเป็นแบบ4ต้นๆเท่านั้นแอร์ขอทายว่า41ค่ะ
หรือว่าน่าจะน้องพี่เอกกี้นิดหน่อย45ครับ
เห็นด้วยกับคุณหมอฤทธิ์นะเพราะว่าห่างกันไม่เยอะหรอก แต่ผมจะรีบตอบเพราะว่าพอเฉลยปุ๊บเดี๋ยวเขามีเล่นละครรักกันแน่ๆ ผมเอา46นะครับ46
คุณแจ็คบอก46คุณจันจีคุณแกรน15 วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่38 ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ15 วินาที กดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจาก38 ปีเป็น
45ค่ะ
45 ปี เอาล่ะมาลุ้นกันครับปรัศนีหมายเลข5ครับคุณอายุ45 ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่โดนหักปีละ 10,000 บาท 146,000 บาทจะเหลือเท่าไหร่มาลุ้นกันครับ โดนหักไป 10,000 บาทแปลว่าคุณผิดไปปีเดียวสวัสดีครับคุณโหน่งครับขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการหน่อยครับ
ค่ะโหน่งพิมพ์ลักษณ์นะคะเป็นนักร้องสมัยก่อน
คุณโหน่งพิมพ์ลักษณ์อายุ
44 ค่ะ
44 ปี ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยเช่นเดียวกันกับผม คำถามแรกคำจำกัดความยังรักเธอ แปลว่ายังรักใครอยู่หรือเปล่าฮะ
<laughs> ยังรักเธอเป็นเพลง
อ๋อเป็นเพลง เป็นเพลงที่สร้างชื่อให้คุณโหน่งพิมพ์ลักษณ์เลย อยู่ในอัลบั้ม
อยู่ในอัลบั้มชื่อว่า Inspire ค่ะ
ก่อนเป็นนักร้อง ยังเป็นนักแสดงด้วยใช่ไหม
ก่อนเป็นนักร้องก็เล่นละครเวที
เล่นละครเวทีเล่นเรื่อง
ชื่อวิมานเมืองค่ะ
วิมานเมืองเล่นคู่กับ
<laughs> ก็มีหลายคนนะคะ
พระเอกตอนนั้นคือใคร
ตอนนั้นพระเอกคือฟลุ๊กเกิดผล
คุณฟลุ๊ก
ค่ะ
แล้วมีใครแสดงร่วมกับคุณอีก
ก็มี พี่เอกอะค่ะ
พี่เอก
พี่เอกกี้
พี่เอกตอนนั้น สมัยก่อนเขาไม่ใช่เอกกี้นะฮะต้องเรียกเขาพี่เอก
ครับพี่เอก
เดี๋ยวนะ
แสดงละครเวทีร่วมกันแล้วเป็นยังไงบ้างประทับใจพี่เอกกี้คุณเอกกี้เขาตรงไหนคุณเอกเขาตรงไหน
ก็ตอนนั้นหนงเพิ่งมาจากอเมริกาครั้งแรกอะค่ะไม่เคยมาเมืองไทยมาก่อนแล้ว คนที่ดูแลเรามากที่สุด ก็คือพี่เอกอะค่ะ แอบชอบเขานิดๆด้วยเพราะว่าเขาดูแลเราดี
เดี๋ยวอันนี้เราฟังคุณโหน่งแล้วมาฟังคุณเอกหน่อย ห่างมานี่ดีกว่ามา
เชิญครับเชิญครับ เชิญครับเชิญครับ
ไหนถามตรงๆความรักของคุณทั้งคู่เกิดขึ้นตอนไหนใครนึกได้ก่อน
น้องรู้ของน้องค่ะแต่พี่น้องรู้พี่
ตอนไหน ตอนที่แบบซ้อมละครเวทีด้วยกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยบ้านอยู่บางไผ่ บ้านเขาอยู่ปากเกร็ด ซ้อมละครเวทีเสร็จก็บางทีก็ไปส่งเขาแล้วกลับบ้านตัวเองอะไรเงี้ย
แล้วทำไม ในละครเวทีเรื่องนั้นโอ้นักแสดงก็ยังตั้งเยอะทำไมดูแลคนนี้คนเดียวอ่ะ
พี่
ทำไมอ่ะ
ต้องถามเราสิ
หนูก็อยากรู้เหมือนกัน
ต้องถามเราทำไมดูแลเขาคนเดียวมีตั้งเยอะ
ในตอนนั้นมันรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไงเห็นเขาครั้งแรกรู้สึกดีเลย
ก็แบบคนที่มันก็ใสๆดีนะแล้วก็แบบร้องเพลงเพราะแล้วก็ดูแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือแบบมาแบบใสๆอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้คุณโหน่งบอกว่าจำ moment ที่เรารู้สึกว่าเรารักเขาได้ moment นั้นคือ
ก็เวลาเขา ก็อย่างที่พูดนะคะพี่เอกเขาเหมือนเป็นพี่ชายมาตลอดนะคะแล้วเขาก็ หนูมีปัญหาอะไรหรือคิดอะไรที่ ไม่เข้าใจอะไรหนูก็ไปหาพี่เอกได้ตลอดนะคะก็จะโทรหาเขาหรือไม่ก็ไปกินข้าวกันค่ะ
เขา take care เราดีไหม
จับมือไหมจับมือไหมแบบดูหนังแล้วจับมือหรือเปล่า
เอาเฮ้ยเดี๋ยว คุณควรจะตอบให้มันชัดเจนคุณเงียบๆอย่างนี้ผมคิดไปไกลกว่าจับมือแล้วนะ
ตรงนี้น่ากลัวมาก
คุณตอบสิคุณตอบคุณจับมือแล้วยังไงอะ จับมือไหม
จับมือปกติ
จับมือปกติ
ก็เหมือนคนที่เขาคบกันเป็นแฟนกันเล็กน้อย
พี่เอกเขาจับมือหนงก่อนนะคะ
โอ้โหเดี๋ยว โอ้โหแมนจริงๆเลยอ่ะมีจับมือด้วยอ่ะแล้วไงต่อเดี๋ยวนะทั้งสองคนคบกันอยู่นานแค่ไหน
6 เดือนกว่า
6 เดือนกว่า
แล้วเขาก็ไปเรียนเขาก็กลับต่างประเทศ
อ๋อโหน่งต้องกลับต่างประเทศนี่คือสาเหตุที่ต้องเลิกกันป่ะ
ไม่ค่ะ
เอาไม่ เอ้าทำไมโหน่งแบบตอบแบบอย่างรวดเร็วเลยมันเกิดเหตุการณ์อะไรยังไง
ไอ้เราได้นะ
คือตอนแรกที่แบบรู้สึกดีก็คืออยู่ใกล้กับน้องเขารู้สึกว่าเอ้ยทำไมเรารู้สึกแปลกๆเรารู้สึกดีไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนก็เลยลองที่จะแบบ คุยดูแล้วก็ take care กันดูแล้ว take care ด้วยความรู้สึกที่อยาก take care ไม่ได้รู้สึกฝืนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบห่างๆกันไปสักพักนึงเรารู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมมันรู้สึกแบบ อีกแบบนึงอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่อยากที่จะหลอกผู้หญิง ความรู้สึกของตัวเองแล้วก็หลอกเขาเขามีโอกาสที่จะไปเจอคนอื่นอีกเยอะอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกตรงๆดีกว่าว่าเฮ้ยเราเป็นพี่เป็นน้องกันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อุ้ยนี่ถือว่าคุณโหน่งมีผู้ชายมาบอกเลิกเลยใช่ป่ะ ถือว่าบอกเลิกเลยนะ
นี่จะบอกว่าพี่เอกเป็นคนเดียวแล้วก็คนแรกที่บอกเลิกน้อง
ขอโทษ
ผมถามพี่เอกตรงๆเลย นี่คือรัก ที่เป็นสุภาพสตรี คนแรก
คนแรกและคนเดียว
คนแรกและคนเดียวด้วย
คนแรก
และปัจจุบันก็ยังถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีเป็นพี่เป็นน้องกันดูแลซึ่งกันและกันไป วันนี้มีวิธีแสดงความรักความคิดถึงได้อย่างหนึ่ง
ครับ
คุณโหน่งมีเพลงมาเพราะๆให้เราฟังใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ
นั่นคือเพลง
ก็จะเป็นเพลงยังรักเธอค่ะ
อ่ะงั้นวันนี้คุณโหน่งให้เกียรติร้องเพลงนี้ให้เราฟังได้ไหมครับ
ค่ะ
อ่ะไปฟังเพลงนี้กันครับยังรักเธอจากคุณโหน่งพิมพ์ลักษณ์ครับ
เลิกกันไปนานแล้ว และตั้งแต่วันนั้น ฉันไม่เคยได้ข่าว ไม่เคยจะได้พบเจอ เธอสบายดีไหม ใจก็ยังอยากรู้ ก็มันยังคงคิดถึงยังผูกพัน ที่โทรมาวันนี้ มีเรื่องจะปรึกษา ไม่เห็นด้วยก็ไม่ว่า ฝากเอาไว้แล้วกัน วันที่ผ่านมานั้น มันช่างเหงาจับใจ ก็ยังพอมีหนทางได้ไหม ให้รักกันเหมือนเดิม เธอมีใครหรือยัง เป็นอย่างฉันหรือเปล่า อยู่มันไปเพียงวันวัน อยู่มันไปกับความเหงา ไม่มีใจ จะรักใครได้เลย ให้เวลาเธอคิด เอากลับไปนอนคิด คิดยังไงก็บอก ออกมาจากหัวใจ จะไม่มีปัญหา จะไม่มีเงื่อนไข ตั้งใจแค่เพียงให้เธอได้รู้ ว่าฉันยังรักเธอ ตั้งใจแค่เพียงให้เธอได้รู้ เธอมีใครหรือยัง เป็นอย่างฉันหรือเปล่า อยู่มันไปเพียงวันวัน อยู่มันไปกับความเหงา ไม่มีใจ จะรักใครได้เลย ให้เวลาเธอคิดเอากลับไปนอนคิด คิดยังไงก็บอก ออกมาจากหัวใจ จะไม่มีปัญหา จะไม่มีเงื่อนไข ตั้งใจแค่เพียงให้เธอได้รู้ ว่าฉันยังรักเธอ
และตอนนี้นะครับคุณแกรนและคุณจันจินะครับทายปรัศนีไปแล้ว 5 ข้อ รักษาเงินรางวัลไว้ได้ที่ 136,000 บาท จะได้เงินนี้กลับบ้านไปหรือไม่ไปลุ้นกันในรอบ End Game คุณแกรนและคุณจันจิต้องทายให้ถูกว่าปรัศนีรอบ End Game ของเราอายุเท่าไหร่ โดยจะต้องเลือกว่าจะตอบกี่ครั้ง ถ้าเลือกตอบครั้งเดียว ตอบถูกเลย 136,000 บาทกลับบ้าน เลือกตอบ2ครั้งไม่ว่าครั้งใดครั้งหนึ่งถูกรับ 68,000 บาทกลับบ้าน เลือกตอบ3ครั้งไม่ว่าครั้งใดครั้งหนึ่งถูกรับ 34,000 บาทกลับบ้าน
ค่ะ
แกรนและจันจิต้องเลือกว่าจะตอบกี่ครั้งครับ
2 ครั้งค่ะ
2ครั้งเพื่อเงิน 68,000 บาท
ฮะ
เอาละจะทำสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับปรัศนีรอบ End Game และคำจำกัดความของเขาก็คือ อาม่ากังฟู ปรัศนีรอบ End Game คำจำกัดความของเขาก็คือ อาม่ากังฟู ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีรอบ End Game ครับ เอาล่ะนี่คือโฉมหน้าของปรัศนีรอบเอ็นเกมของคุณแกรนและคุณจันจีครับจะใช้ตัวช่วยไหนในการตอบครั้งแรกของคุณครับ
ความทรงจำค่ะ
เป็นครูสอนงิ้วที่ประเทศจีนเมื่อปี 2515 จะตอบว่าปรัศนีรอบเอ็นเกมของเราอายุ
78 ค่ะ
78 ปี เอาละปรัศนีรอบเอ็นเกมครับคุณอายุ 78 ปีใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ตอบครั้งแรกพลาดไปแล้วเหลือโอกาสอีกหนึ่งครั้ง เพื่อเงิน 68,000 บาทจะใช้ตัวช่วยไหนในการตอบครั้งที่2ครับ
คนดังค่ะ
ใช้ตัวช่วยคนดังมาดูคนดังคนนี้กันครับ เบนคิงสลีย์
โอ้
เกิดปีเดียวกันกับปรัชนีท่านนี้ครับ ตอบครั้งสุดท้าย ตอบว่าปรัชนีรอบเป็นเกมอายุ
82 ค่ะ
82 ค่ะ
82 ปีครับ มาลุ้นกันปรัชนีรอบเอ็นเกมคุณอายุ 82 ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ มารู้จักกับปรัชนีรอบเอ็นเกมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับชื่อ
ชื่อหยงจู
คุณยงจูอายุ
79
79 ปี
อุ้ย
ตอบครั้งแรกเฉียดไปแล้ว
เฉียดโอ้โห
โอ้โห เฉียดไปปีเดียว
โอ้โห
โอ้โหแกรนกรี๊ดเลย
โอ้
โอ้
โห
อาม่ากังฟูคืออะไรอ่ะ
อาม่ากังฟูคือว่าอาม่าออกกำลังกายชอบแบบกังฟูแล้วเดี๋ยวอาม่ากังฟู
ออกกำลังกายเป็นกังฟู โอ้โห
ออกกำลังกายออกกำเป็นกังฟู
แล้วสมัยก่อนเห็นบอกว่าเป็นครูสอนงิ้ว
ใช่เนี่ยเคยเป็นนักแสดงงิ้ว
โอ้โหเป็นนักแสดงงิ้วอยู่ที่เมืองจีนเลย
อยู่จีน
วันนี้มาแนะนำท่าออกกำลังกายกังฟูให้เราหน่อยได้ไหม
จำไว้
แต่
เดี๋ยวจะได้กลับไปฝึกบ้าง ได้ไหม
<laughs>
อ่ะโชว์เลยครับมาม่า
โอ้ย
ระวัง
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ ยอาม่า อาม่า เรายังทำไม่ไหวอาม่า อาม่า
โอ้โห โอ้วันนี้น่าเสียดายสำหรับแกรนและจันจีนะฮะฝากผลงานสักนิดหนึ่งสำหรับแกรน
ยังไงฝากด้วยนะคะสำหรับเพลงซิงเกิลใหม่ของแกรนนะคะชื่อเพลงแบบว่าอ่ะอ่ะนะคะก็ไปติดตามชมได้นะคะใน YouTube ของแกรนนะคะ Grand The Star Official นะคะแล้วก็ฝาก Instagram Twitter แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ Grand_The Star ค่ะ
และจันจิล่ะครับฝากช่องทางสักนิดนึง
จันจิก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ ช่องทางจันจิ _junp นะคะ ก็ Instagram แล้วก็ทาง TikTok ด้วยนะคะแค่นี้ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวอัปเดตข่าวสารในนั้นหมดเลย
วันนี้ขอขอบคุณแกรนและจันจิด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญพบกับคุณพลพลพลกองเสงและคุณไทยธนาวุฒิ แชมป์โลกลูกขนไก่อยากจะท้ามือหนึ่งของโลกใครแพ้ต้องแข็ง
โอ้ย
90 วินาที
องศาปกติของเขาเนาะจริงๆแล้ว
หนึ่งลูก
มา
โอ้โห
93นี่แหละ
93โอ้เกือบ และกลับมาพบความสุขแบบนี้ได้ใหม่นะครับทุกเย็นวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ 18 นาฬิกาทางช่อง 7 HD กับ Guess My Age รู้หน้าไม่รู้วัยวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.